โพงตัวนี้ลูกค้าบอกว่ามันไม่ดังนั่นเพื่อนนะ โอ้ เอาเอาเอาไปซ่อมเอาไปซ่อม แกะออกมา แผ่นวงจรมันเป็นเอียงๆเหมือนมันจะ แตกยังไงอะนะ ต้องตกกระแทกแน่ๆเลยเพื่อน ถ้าเป็นแบบนี้ก็คงจะต้อง ถอดน็อต วอลลุ่มนะ มาดูหน่อยว่ามีการแตกหรือไม่อย่างไรนะครับ ถ้าขยายเป็น ไอ ซี นะครับเพื่อนๆ โอ้ มีโอกาสนะเนี่ยมีโอกาสที่มันจะแตกนะเนี่ย หรือว่า ไอ ซี มันขาขาดขาเพไว้แบบนี้ มันไหม้ไปหรือเปล่านะครับนะแต่ว่ามันเอียงแบบนี้ต้องถอดออกมาก่อนนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ วอลลุ่มเนี่ย ถึงเขาจะเอียงนะเพื่อน แต่เขาใช้วอลลุ่มแบบสองชั้นนะครับ สองชั้นแล้วก็ต่อขนานขาเขา ก็เทียบเท่ากับเป็นวอลลุ่มชั้นเดียวนี่แหละ ต่อขนานเพื่อให้เกิดความแข็งแรงในการยึด ทีนี้ขยายก็เสียไหมล่ะ หาอะไรมาลองตรงนี้ก่อน แล้วเราก็จะเอามือมาแตะๆ ไอ ซี นะครับ ให้มันดังจุดๆจัดๆก่อนนะครับ ทีนี้ก็ลองไว้นะครับเพื่อนๆแบบนี้แหละ นะครับ พอลองไว้แบบนี้แล้วเนี่ยเราก็จะเอามือมาสัมผัสที่ ไอ ซี นั้นเพื่อน โอ้ลายวงจรแตกเพียบเลยนะเพื่อน แตกเยอะเลย เสียบปลั๊กแล้วนะครับมือมันสัมผัสขา ไอ ซี หน่อย ก็จุดๆจัดๆได้ วงจรขยายทำงานได้นะครับเพื่อนๆ ลายวงจรมันตะกั่วมันแตกเยอะเลย เดี๋ยวเดี๋ยวดำเนินการในส่วนนี้ก่อนนั้นเพื่อนเดี๋ยวผมลองบัดกรีก่อน เพราะว่าถ้าแตกแบบนี้เนี่ยมันมันจะไปไม่ค่อยรอดนะเพื่อนนะ แตกเยอะเลยนะครับ ตะกั่วมันหลุดมันร่อนนะเพื่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมบัดกรีก่อนนะครับเผื่อมันดีขึ้นนะเพื่อน ร่อนเยอะเลยล่ะนะ แล้วก็ในส่วนวอลลุ่มก็จะดำเนินการ ดูตะกั่วออกแล้วใส่เข้าไปใหม่แล้วก็บัดกรีล้างให้สะอาดแล้วก็ทำการดำเนินการวัดไฟต่อไปหากมัน ไม่ได้หรือบางทีมันอาจจะดังขึ้นมาก็ได้นะเพราะว่าลายวงจรมันร้าวมันแตกเยอะเสียเหลือเกิน ผมได้ทำการบัดกรี มันก็เลยดังขึ้นมานั้นเพื่อนจากเสียงแตก เสียงเบานะครับ สันนิษฐานว่า จุดบัดกรีที่แตกนั้นน่ะ น่าจะเป็นจุด ของไฟมาเลี้ยงนะครับ ไอ ซี เหล่านี้ ไอ ซี เหล่านี้ก็ทำหน้าที่ อยู่ในชุดวงจรปรีนะครับความทุ้มแหลมน่ะนะเพื่อนๆ ไฟเลี้ยงน่าจะหายไปเนื่องจากว่าลายวงจรแตกนะครับ พอบัดกรีเข้า ก็ดังได้นะครับ ตั้งแต่คราวแรกนั่นน่ะ ไอ ซี ขยายนี่มันดังอยู่นะครับ อ่ะน่าจะเป็นไฟเลี้ยงมันไม่ไม่ครบมาละมันแตกเยอะเลยนะ บัดกรีนานเลยนะ วอลลุ่มนะครับ วอลลุ่ม ก็ทำการ บัดกรีแล้วก็ดันมาให้มันตรงนะครับ ตัวนี้เขาจะติดตั้งอยู่ในลักษณะของการตั้งไว้พอตัวนี้มันหนักนะครับ เครื่องมีการยกการลากใช้งาน นะครับแล้วก็ดึงตัวนี้นะครับ ตะกั่วก็หลุดหลวมออกไปก็เลยทำให้ วอลลุ่ม นะครับ มันมันเอียงนะครับขามันหลุดนะครับก็บัดกรีนะครับก็เรียบร้อย ทีนี้ในการทำก็จะดำเนินการในส่วนเพิ่มเติมนะครับ ก็คือจะติด จุดต่อลำโพงนะครับเพื่อนๆแถบลำโพงนะ ก็จะต่อออกไปจากจุดนี้เลยนั้นเพื่อน จุดนี้เลยนะครับสายลำโพงเลยนะครับ สองเส้นนี้เลยนะครับ สองคู่สองคู่หนึ่งคู่อีกหนึ่งคู่ก็เป็นสองคู่ นะครับนะที่ออกจาก ไอ ซี นะครับ ก็จะออกไปที่แถบลำโพงเพื่อต่อลำโพงภายนอกเป็นลำโพง horn เป็นลำโพง tweeter แล้วแต่ลูกค้าจะดำเนินไปนะครับในส่วนนั้น ตัวนี้นะครับ เขาต่อจุดต่อลำโพงออกมาแบบนี้เพราะว่าลำโพงเขาเป็นลำโพงแบบพิเศษหน่อยนะครับอ่าปกติแล้วเราจะเห็นจุดต่อลำโพงที่เป็น ข้อต่อแบบนี้มันเป็นหูไว้แบบนั้นน่ะนะ นะครับเพียงอันเดียวนะครับในลำโพงทั่วไปแต่ว่าตัวนี้นะครับในลำโพงบลูทูธ เขาก็จะมีสองนะครับมีสองนะมีสองจุด นะครับ จุด ที่นี่นะครับตรงรูนี่ก็คือไฟแสงสีตั้งหน้าเครื่องนั้นเพื่อน นะครับก็ในส่วนของการที่จะดัดแปลงต่อไปก็คือ เอาขั้วต่อลำโพงมาติดไว้ตรงนี้ลึกลงมานี่ไม่ได้ติดขานะครับติดขาหากลูกค้ามีนะลูกค้าไม่ได้เอามานะครับขาลากนะครับ แล้วก็ลึกลงไปมันก็จะเป็นแบตเตอรี่ซึ่งมันจะอยู่ข้างใน หากลูกค้า มีความประสงค์ว่าจะติดตั้งแบตเตอรี่เข้าไปมันจะชนก็ต้องได้อยู่ประมาณอย่างนี้นะนะครับ สายที่ออกไปข้างนอกเป็นสายแบตเตอรี่นะครับ ตามปกติแล้วเนี่ยครับสายเส้นนี้เนี่ยมันจะอยู่ข้างในต่ออยู่กับแบตเตอรี่นะครับ นะครับลูกค้าออกมาแบบนี้นะ เอามาแบบนี้ก็ เวลาจะใช้แบตเตอรี่นะครับ ก็แบตเตอรี่มาต่อเข้า เวลาจะเอาแบตเตอรี่ไปใช้อย่างอื่นก็ถอดออกไปได้เลย นะครับ พอมาต่อเข้าตรงนี้อาศัยตัวนี้เป็นตัวชาร์จก็ได้เลยนะครับ เพื่อนๆครับ หากจะต่อใช้นะครับ ในระบบไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ไปนอนนานะ ไม่มีอินเวอร์เตอร์เสียบปลั๊กนี้ไม่ได้ก็ เอา สิบสอง โวลต์จากแบตนะครับ พลังงานเซลล์อาทิตย์นะครับ หรือว่าไปใช้ในรถยนต์ก็มาได้เลยนะครับ นี่ลบ นี่ก็บวกนะครับ ทำมาสามอันเลยก็เดาๆว่าตัวนี้คือบวกอย่างเดียวนะ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นลบนะครับ แต่ก็ทำมาแบบนี้เราก็เลือกก่อนเลยนะครับ บวกอย่างเงี้ยลบอย่างนี้ก่อนนะครับ ไอ้ตรงกลางนี่อย่า อย่าเพิ่งไปเดามัน เผื่อบางทีไม่ใช่ <laughs> เดาแบบนี้ตามสัญลักษณ์ลบและบวกนี่นะครับ ก็มีแค่นี้นะเพื่อนก็ดังแล้วนะครับ ก็จะเจาะเลยนะครับนะใส่แท็บลำโพงนะครับ ก็จะใส่แบบนี้นะเพื่อน จะอยู่งี้แหละ ถ้าจะอยู่ตรงนี้ไม่ได้ ถ้าเจาะลงไปมันเป็นหม้อแปลง หม้อแปลงอยู่ตรงนี้แหละ นะครับ ไม่ได้ ก็ได้ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ ตรงลึกลงมาเป็นแบตเตอรี่นะครับ ได้แบบนี้นะ นี่ก็คือ สายลำโพงนะครับ สายลำโพงสองเส้นเนี่ย ถ้าเราแยกลำโพงมันก็จะเป็นซ้ายขวานะพูดถึงนะครับ แต่ว่าลำโพงทุกวันนี้นะเขาทำออกมามันเป็นแบบพิเศษหน่อยนะครับ ลำโพงตัวเดียวเนี่ย มีจุดต่อลำโพงอยู่สองชุดนะครับ สายที่เข้าไปตรงตูดนั่นคือสายหลอดไฟนะครับเนี่ย นะครับ จากนั้นแล้วนะครับ เวลาจะต่อลำโพงเสียงแหลมหรือว่าลำโพงฮอร์น ภายนอกนะครับ เราก็ต่อออกมาตรงนี้ได้เลยนะครับ ต่อตรงนี้แหละนะครับเพื่อนๆ อยู่แบบนี้นะครับ ลำโพงนะที่จะออกไปข้างนอกนะครับ ตัวนี้ก็ต่อเข้ามาแบบนี้เลยนะครับ ตัวที่หนึ่งตัวที่สองกันเลยนะครับ มาแบบนี้เลยนะครับ นะครับ สายแบตเตอรี่ที่ออกไปข้างนอกกลับเข้ามาแบบนี้เดี๋ยวต้องใช้เทปพันไว้อีกนะครับเดี๋ยวล็อกไว้นะครับ ตัวนี้คือสายอากาศ เอฟ เอ็ม นะครับ อากาศ เอฟ เอ็ม จะออกมาจุดนี้นะครับ แต่ลูกค้าก็คงไม่ได้ใช้แล้วล่ะ ในส่วนฟังเพลง เอฟ เอ็ม เนี่ยนะครับ อ่ะนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็ ประกอบเข้าไปนะครับ นี่ก็แน่นแล้วนะครับ ติดกาวไว้ด้วยนะ การนะครับเพื่อนๆ ใช้ไฟนะครับ สิบสอง โวลต์จากภายนอกนะครับเพื่อน เครื่องใช้งานได้นะครับ แล้วก็จุดต่อออกลำโพงก็อย่างนี้นะครับ
เดี๋ยวนี้จังสีเหลวละน้อน้อง บุญเซินจังสีเหลียวละ
อ่ะเครื่องดังดีนะครับเพื่อนเครื่องดังดีนะฮะ เปิดแรงมันยิ่งดังล่ะนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง ไฟที่มาจากไฟฟ้านะครับ แล้วก็ไฟจากแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ภายนอกก็ใช้งานได้เลยนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่ภายในมันไม่ได้อยู่ในนี้แล้วนะครับ น่าจะเสื่อมไปนานแล้วนะครับ อ่ะ ทีนี้เครื่องใช้งานได้แล้วก็ปัดฝุ่นทำความสะอาดไปครับ เหมือนเดิมนะครับ ปัดฝุ่นทำความสะอาดไป เฮ้ยมันสวยนะเนี่ย หลอด แอล อี ดี เนี่ยสะท้อนนี่จริงๆนะชอบผมชอบ <laughs> ค่อยค่อยมักไฟแสงสีนะ แค่แม่นอันอันหมอลำซิ่งข่อยก็เต้นหน้าฮ้านพอดี <laughs> มันมีไฟแสงสีซะเนี่ย บาดนี้พอมันบ่มีหมอลำซิ่งข่อยก็ไปนั่งร้านคาราโอเกะนะมันมีมันมีไฟแสงสี เป็นสั่นจ้ะ ดำเนินการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆก็ปัดฝุ่นทำความสะอาดออกไปนะครับ ได้เท่าที่ได้นี่แหละ ฝุ่นออกไปแล้วสนิมยังคงอยู่ ไฟ แอล อี ดี เปิดแรงๆมีฟุบๆวับๆนะครับแต่นี่เปิดไม่แรง จบเลยเนาะ จบเลยนะครับ
ป่าหงโกงอย่าหลง
การซ่อมแซมก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะมัน หลุดหลวมไปก็ไม่ดังได้เหมือนกันนะครับพบกันใหม่นะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ
ใส่ใจจังว่าคำนั้นบุญยุง